สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Star Girl นะคะ เกมนี้นะคะคือเป็นเกมที่เราเล่นมานมนานมากๆแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลบออกไปนะคะ ยังโหลดไว้เล่นอยู่ นะคะ ก็วันนี้จะมา แต่งตัวเข้าประกวดกันนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะเกมนี้แต่งตัวเข้าประกวดชิง เพื่อเป็น Star Girl คนต่อไปนะคะ โอเค หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือสนุกสนานบ้าคลั่งนะคะ กดเข้าร่วมเลย โทนสนุกสนานบ้าคลั่งเด็กอาจจะ ต้องเป็นชุดที่แบบ คล้ายๆกับตัวตลกหน่อยนะคะ ตัวตลก เดี๋ยวนะ คือชุดมันเยอะมาก ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาชุดไหนดีนะคะ แต่ว่า เราคิดว่าเราจะเอาชุดที่มันเป็นแบบพวกแนวแนว แบบนี้นะคะ นี่ มันจะดูเหมือนตัวตลกนะคะ เหมือนไหม แบบตัวตลกหน้ายิ้มอะค่ะ
ปกติแล้วเราแต่งเราก็จะใช้ชุดนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ อันนี้ก็ได้นะมันจะเป็นแบบวงดนตรี
เราจะใช้อันนี้ละกันเนาะ ส่วนหมวกนะคะ หมวกก็จะเป็นโทนเดียวกับชุด อันนี้เจอแล้ว อันนี้นะคะ ต่อไปถุงมือ ถุงมือ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่นะลายนี้หรือเปล่า ถ้าที่จำได้นะคะ เหมือนว่ามันจะมีอยู่นะ ไม่รู้ว่าเสียงดังไปไหมอะ แล้ว โอเค เรากลัวเสียงมันดังนะคะ เอ๊ะเราจำได้ว่ามันเหมือนมีนะคะเราจำผิดหรือเปล่า เราจำได้ว่ามันเหมือน มี ถุงมือนะคะ สงสัยเราจะจำผิดซะแหละ งั้นเราใช้อันนี้นะคะ เราจะห่อของขวัญตัวเอง ลงไปเลยนะคะ จะได้ดูแบบ crazy crazy บ้าๆนะคะ ส่วนปีกเนี่ย เราก็จะใช้อันนี้นะคะเพื่อ นะคะ เป็นการคุมโทนกับชุดนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็ตาม นะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ใช้อันนั้นแหละนะ นี่ อันนี้ก็ถุงน่องใช้อันนี้นะคะ ส่วนรองเท้าเหรอ รองเท้าเนี่ยเราจำไม่ได้ว่ามันน่าจะไม่มีนะคะรองเท้า ที่เป็นโทนแบบนี้ เอาเป็น สูงสูง รองเท้ามันเยอะไปไหนเนี่ย อันนี้แล้วกันนะคะ ที่จริงมันน่าจะเหมาะกับชุดญี่ปุ่นมากกว่านะอันนี้ นี่เจอแล้วค่ะ คือเราก็จะแต่งตัวแบบ ลายเดียวกันไปเลยนะคะ ส่วนต่างหูก็ เอาไหนดีนะ ต่างหูเอาเป็นอันนี้นะคะ ไหม เอาอันนี้ดีกว่า กระเป๋านะคะ กระเป๋าเราไม่ชอบใส่นะคะ ไม่ต้องใส่ ส่วนผมนะคะ ผมเราว่า ปล่อยผมแล้วกันเนาะ เอาเป็นทรงนี้นะคะ หรือว่าทรงนี้ดี เอาทรงนี้นะคะ ดูเซ็กซี่สุดๆ ลายสักนะคะ เป็นกุหลาบแล้วกันเนาะ มันคงไม่มีหน้าตัวตลกนะคะทุกคน ตาเอาเป็นตานี้นะคะ เพราะว่าเราชอบนะคะ โอเค ปาก เอาเป็นยิ้มอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปที่ถือ เครื่องประดับนะคะ เอาเป็นลูกโป่งแล้วกันเนาะ ลูกโป่ง ลูกโป่งใช้ อันนี้แล้วกันนะคะ ดูน่ารักสุด เอาน้องหมีแล้วกันเนาะ น้องหมี เอฟเฟกต์ก็ เอาเป็น ที่เป็นรูปดาวๆหน่อยแล้วกันเนาะ ดาว อันนี้นะคะ อันนี้แล้วกันนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการแต่งตัวเข้าประกวดในหัวข้อสนุกสนานบ้าคลั่งนะคะ คือ ทุกการประกวดนะคะ จะมี 2 วันนะคะ ซึ่งเราอยากจะซื้อโปรโมทมาก แต่ว่า มันซื้อไม่ได้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่า ID เรามันเป็นอะไร มันซื้อไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่งตัวเล่นๆ เฉยๆเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน มาแต่งตัวให้ดูกันนะคะ ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ ก็นี่ค่ะ เราจะให้ดูชุดเรา นี่น่ารักมากนะคะ คือเป็นชุดหวานแหววขนมหวานมากๆนะคะ อันนี้เป็น ID ของเรานะคะ RZ64KJ นะคะ สามารถ แอดมาได้เลยนะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย